ใครที่สั่งไหมพรมสามพายไปใช้นะ ก็ต้องมี skill ในการแกะนิดนึงนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำการแกะไหมพรมกันค่ะ กางไหมพรมออกใส่เก้าอี้แบบนี้นะคะ หรือถ้าใครเป็นมีแบบหัวกลมจะดีมากเลยค่ะ แล้วก็ตัดไหมสีขาวออกไปนะคะ เขาจะมัดมาให้ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะคะ ก็ตัดทิ้งไป แล้วมันจะได้ไหมสองเส้นคู่นะคะ ถ้าใครที่จะถักเป็นสองเส้นคู่เนี่ย ก็คือไม่ต้องตัดอีกเส้นหนึ่งทิ้งไปนะคะ ก็ม้วนทั้งสองเส้นคู่กันได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ใช้แค่เส้นเดียวนะคะ ก็ตัดออก ตัดเส้นหนึ่งออกแล้วก็ม้วนอีกเส้นหนึ่งนะคะ ดึงไหมวนๆไปหลายๆรอบดูสักพักหนึ่งนะคะ ว่าไหมออกถูกที่หรือเปล่า ถ้ามันออกมาถูกทางมันจะดึงไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกทางมันจะพันกันตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่มีเครื่องกรอไหมนะคะ ก็ใช้มือม้วนได้เลยค่ะ ม้วนโดยไม่ต้องมีแกนอะไรเลยนะคะ ม้วนใส่นิ้วไปก่อน แล้วก็ถอดออกจากนิ้วแล้วก็ม้วนต่อให้เป็นก้อนนะคะ มันก็จะไม่รำคาญไม่เปลืองเนื้อที่นะคะ ถ้าใส่แกนมันจะเปลืองเนื้อที่ค่ะ แต่ใครที่มีเครื่องกรอนะคะ ก็วางไหมลงบนเหล็กของเครื่องกรอนะคะ วางตรงกลาง แล้วก็มาวางตรงกลางของแกนแบบนี้นะคะ นี่ป้าจะทำแบบสั้นๆให้ดูนะคะ พอวางลงตรงแกนกลางได้แล้วนะ นี่ของเหล็กแล้วก็อ้อมไหมมาด้านหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางลงบนที่กรอนะ ป้าทำมือเดียวก็จะไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะคะ นี่พอได้แบบนี้แล้วก็เริ่มม้วนไหมนะคะ เวลาม้วนไหมนะ เส้นไหมที่ออกจากเก้าอี้เนี่ย ให้ยกสูงๆไว้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าไปในแกนข้างล่างของเครื่องกรอไหมนะคะ แล้วมันจะแกะยาก นี่นะคะ ยกเอาไหมเนี่ยเอามือยกไว้หรือว่าถ้ามีตะขอ มีขาไม้มีคือมีอะไรสูงๆอะค่ะ ยกไปเกาะไว้ แล้วก็หรือว่าจะใช้มือประคองเอาก็ได้ค่ะเนี่ยดึงออกจากเก้าอี้แล้วก็ค่อยๆม้วนไป ถ้าเป็นเก้าอี้ที่มีพนักแบบนี้มันจะติดอยู่บ้าง ถ้าเป็นหัวกลมมันจะออกง่าย แต่ว่าระหว่างที่ไหมออกมาก็ต้องดูด้วยนะ ระวังมีเส้นอื่นตามออกมา ถ้าตามออกมา 2-3 เส้นแล้วมันจะพันกันยุ่งนะคะ แล้วก็ระหว่างที่กอเนี่ยอย่าให้เส้นที่เรายกไว้เนี่ยมันหย่อนนะคะ ถ้ามันหย่อนปั๊บตรงด้านในน่ะเนี่ยมันจะเข้าไปในแกนตรงนี้นะคะ มันจะมีแกนตรงที่เข้าสองที่นะ แกนบนกับแกนล่าง ถ้าเข้าแกนบนน่ะมันจะแกะออกง่าย แต่ถ้าเข้าแกนล่างก็คือมันจะแกะออกยาก แต่ต้องแกะออกแล้วดึงให้ขาดออกให้หมดเลยนะคะ ถ้ามันเข้าแกนล่างนะ เพราะว่าถ้ามันลึกลงไปไปอยู่ข้างในที่เรามองไม่เห็นแล้ว มันจะทำให้เครื่องพังนะคะ มันจะไปล็อกตัวเกลียวหมุนน่ะ แล้วมันทำให้เครื่องพังเนี่ยนะคะ ที่ป้าชี้ให้ดูนะ มี2จุดนะที่ต้องระวังนะคะ แต่ถ้าเรายกไหมให้มันสูงๆตึงๆไว้แบบนี้มันจะไม่ค่อยเข้าแกนนะคะ ก็ม้วนไปจนหมดเลยค่ะ ไหม 75 กรัมเนี่ยม้วนได้เยอะมากเลยนะคะ นี่สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องม้วนนะ ก็เอามือม้วนแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะได้ก้อนกลมๆแบบนี้ อันนี้คือป้าม้วน2เส้นควบเลยนะ แต่ถ้าใครใช้เส้นเดียวก็ม้วนเส้นเดียวไปนะคะ พอเสร็จออกมาก็จะได้ก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ